ตอนนี้ออกัสกำลังปั่นเรือนะคะเที่ยวอย่างสนุกสนานนะคะ ใช้ชีวิตแบบมีคุณความสุขใช้ชีวิตแบบที่มีคุณค่านะคะ
ผม โอ้ย
<laughs> สนุกไหมคะพี่การสนุกไหมคะ
สนุกครับ
สนุกค่ะคิดถึงใครบ้างเอ่ย
คิดถึงครับ
คิดถึงทุกคนเลย ถอยหลังนะกัสถอยหลังมันจะไปเขตนู้นแล้วอ่ะ
ฮะ
ถอยหลัง
มันข้ามได้อยู่ครับ
ฮะ
มันข้ามมาที่โขง
ข้ามได้แต่ว่าเขาจะไม่ให้เราเคยเลยเขตเขาจะมีขอบเขตของเรานะลูก
ครับ เราเลี้ยวกลับไป
เข้าฝั่งนะคะเข้าฝั่ง
ครับผม ปั่นไปทางนี้เนาะ
จ้ะ <laughs> ปั่นเข้าฝั่งนั่นแหละลูก <laughs> อย่าปั่นออกนอกฝั่ง
<laughs> โอเค
<laughs> เซลฟี่เซลฟี่
เออโอเค
โอเค ตอนนี้กำลังออกัสกำลังปั่นเรือนะคะ
อืม
ปั่นเรือปั่นเรือ
กำลังทำให้คุณประสบอุบัติ